สิ่งที่ควรโฟกัสช่วงนี้คือเรื่องอะไรคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ guideline หน่อยเนาะ สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณนะ Oracle Card หลายๆคนช่วงนี้ไปศึกษาเรื่องสายจิตวิญญาณเนาะ ใช้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็น Oracle Card ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มเลือกจากพลังงานบางอย่าง มันเหมือนคุณได้รับข้อความอะหรือสารบางอย่างผ่านพลังงานนั้น คุณก็เลยโฟกัสว่าคุณไม่ได้ไปเจาะจง เช่น ใครอยากรู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร ใครอยากรู้ว่าตัวเองทำอะไรสิ่งใดดีไม่ดีอะคุณศึกษาตัวเองมา แต่คุณก็ไม่ได้หลงลืมที่จะสังเกตสัญญาณรอบตัว มันอาจจะผ่านคลิปนี้ ผ่านวิดีโอนี้ ผ่านการ pick a card ผ่านพ่อหมอแม่หมอ หรือผ่านแบบบางคนดูดวงตัวเองได้อะค่ะ หรือบางคน guideline อารมณ์ความรู้สึกตัวเอง จริงๆอะแม่หมอจะพูดว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีคำตอบบางอย่างในใจอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะต้องการการการันตีหรือ confirm จากอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณอาจจะพึ่งพาทางศาสตร์นี้ ศาสตร์healing ศาสตร์ดูไพ่ ศาสตร์ guideline ศาสตร์ดูดวง หรือศาสตร์เกี่ยวกับการใช้ไพ่ Oracle guideline พลังงาน ว่า เอ๊ะ มันมาถูกทางหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า แต่แม่หมอคิดว่าอิทธิพลต่อไพ่อะมีส่วนหนึ่งคือเสริมความมั่นใจคุณ เพราะไพ่อะตัวคุณเป็น Angel อยู่แล้ว ไพ่สีชมพูขึ้นเนี่ย มีความรัก มีความรู้สึกชอบ แล้วก็รักอิสระรักตัวเองอยู่แล้ว เพียงแต่อาจจะอยากได้รับการการันตีหรือ confirm โดยเฉพาะเรื่องของความรัก โดยเฉพาะเรื่องของการเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ดีงาม ใช่หรือไม่ ถ้าใช่เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากจะบอกอะไร คุณอาจจะใช้แบบนี้เป็นเครื่องมือนะคะ หรือการสุ่มจับ pick a card การสุ่มหนังสือ หรือการแบบสร้างสัญลักษณ์สร้างเงื่อนไขบางอย่าง เพื่อทำให้ตัวเองแบบรู้ว่าตัวเองมาถูกทาง เขาอยากจะบอกว่า reconsider ค่ะ คือการพิจารณา การไตร่ตรอง การทบทวน แปลว่าอะไรคะ แปลว่าจริง ๆ แล้วสารทุกสารที่คุณได้รับไป ไม่ว่าจะเป็นข้อความ ความคิด แม่หมอพูดแล้วว่าคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คุณเอาไปพิจารณาไตร่ตรอง คุณมีคำตอบในใจอยู่แล้ว เพียงแค่คุณอยากได้รับองค์ประกอบ หรือได้รับการ confirm อะไรบางอย่าง เพื่อทำให้มั่นใจมากขึ้น ถูกต้องไหม คุณไม่ได้เชื่อ โดยปราศจากคุณไม่ได้งมงายอะคุณไม่ได้เชื่อโดยปราศจากเหตุผล คุณมีคำตอบในใจอยู่แล้ว แล้วมันมักจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่คุณต้องการเวลาพิจารณาไตร่ตรองโดยการหาเหตุผลหรือหาหลักฐานเป็นองค์ประกอบเท่านั้น คุณดูดิ sense คุณแรงขนาดนี้นะคะ ไม่เชื่อ sense ตัวเองแล้วจะไปเชื่อใคร ถูกไหม ใช่ไง yes แล้วคุณดูนะคะคำ yes ตรงนี้มีสายรุ้งขึ้น แล้วก็มีพลังงานหยินหยาง เป็นพลังงานของความสมดุลแม่หมอจะพูดเลยนะ ถ้าใครถามว่ามีคู่หรือเปล่า เรามีคู่หรือเปล่า เราดู pick a card ไปแล้วเขาบอกว่าเรามีคู่มีคู่หรือเปล่า มันอยู่ที่คุณนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่ามันใช่ มันก็คือใช่อะเราจะทำมันสำเร็จหรือเปล่า เราจะทำงาน2อย่างสำเร็จหรือเปล่า เราจะบรรลุซึ่งธรรมะกับบรรลุซึ่งทางโลกหรือเปล่า ใช่ค่ะ คุณอยู่ในเส้นทางแล้วแน่นอน คุณอยู่ในเส้นทางแล้ว แล้วคุณกำลังสมดุลพลังงานอยู่ แต่เพียงแค่บางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่ตามองไม่เห็นไง คุณก็เลยต้องใช้ศาสตร์ หรือศิลปะ หรือพลังงานของการเยียวยาบางอย่าง เป็นตัวแทนเพื่อ เตือนคุณสะกิดคุณให้คุณจำภารกิจให้จำตัวเองได้นะคะ นั้นแม่หมอขอดูหน่อย สิ่งใดที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมไหมคะ แม่หมอจะให้คุณเลือกไพ่3ใบเอาที่คุณดึงดูดนะคะ ว่าสิ่งที่คุณมีคำตอบในใจคือเรื่องใดมันจะเกิดเร็วเกิดช้าอย่างไรอาจจะเป็นเรื่องความรักอาจจะเป็นเรื่องจิตวิญญาณอาจจะเป็นเรื่องการเกิดมาทำไมหรือ life purpose ใดๆก็แล้วแต่ที่คุณ เคยอาศัยไพ่ Oracle ในการหาคำตอบ เดี๋ยวเรามาฟันธงกันอีกทีหนึ่งนะคะใบที่1ใบที่2ใบที่3เลือก1เรื่องค่ะที่คุณอยากจะได้รับคำตอบจากคลิปนี้ค่ะ ใครที่เลือกใบที่1คุณอยากได้รับการเยียวยาคุณอยากจะ manifest คุณอยากมีความสง่างามคุณอยากมีชื่อเสียงคุณอยากประสบความสำเร็จคุณอยากอยู่ในจุดที่ใช้พลังงานดึงดูดได้นะคะหรือทำงานเกี่ยวกับของสวยของงามโซเชียลออนไลน์สำเร็จหรือเยียวยาตัวเองสำเร็จอยู่ในจุดที่มีพลังงานบวกมีความคิดความฝันความหวังหรือถามเรื่องคู่จิตวิญญาณไพ่ออกมาว่า yes นะคะ ไพ่ออกมาว่าใช่ The Star คือ remain positive อยู่ในพลังงานบวกซาบซึ้งใจค่ะคุณมีออร่าคุณมีพลังงานของการรักคุณมีพลังงานของการเยียวยาตัวเองคุณมาในสายเยียวยา healing ผู้คนคุณเยียวยาตัวเองสำเร็จคุณจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆจากความเชื่อจากความศรัทธาจากการปล่อยวางและจากความคิดความหวังใหม่ๆของคุณค่ะ สำหรับคนใบที่2คุณจะประสบความสำเร็จในทางธรรมะหรือเปล่านะคะแน่นอนค่ะคุณจะสอบบรรจุราชการหรือเปล่าแน่นอนค่ะคุณจะมีคู่บุญคู่บารมีหรือเปล่าคุณเลือกได้ค่ะคุณจะอาจจะปฏิบัติธรรมอยู่ยาวๆไปเลยหรือรอคู่บุญคู่บารมีคู่ partner หุ้นส่วนคู่จิตวิญญาณของคุณได้เช่นกันเพราะไพ่พระขึ้นเนี่ยคุณเป็นครูบาอาจารย์ผู้คนนะคะมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่ละเอียดลึกซึ้งในธรรมะสัจธรรม เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นครูบาอาจารย์ให้กับผู้คนได้เป็นคนที่มี ความรับผิดชอบชั่วดีแล้วมีความเป็นหัวโบราณหน่อยๆนะคะติดความรู้สึกว่าชอบความสุขชอบความสงบใจถือศีลปฏิบัติธรรมมาถูกทางอยู่แล้วค่ะคุณจะได้ตามปรารถนานั่นแหละเพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุ้มครองอยู่นะคะไพ่ใบที่3ค่ะจะทำธุรกิจการค้าการงานสำเร็จลุล่วงไหมคู่ของเราเป็นคู่พลังงานอะไรนะคะลุล่วงแน่นอนเพราะว่าสายนี้เป็นสายสตรองไพ่สเตนขึ้นเป็นคนที่มีอุปสรรคปัญหาในชีวิตเยอะมากๆเลยค่ะแต่คุณจะเอาชนะอีโก้ความย้อนแย้งในตัวเองแล้วคุณจะดึงศักยภาพสูงสุดของความเป็นผู้นำของคุณขึ้นมาได้คุณจะประสบความสำเร็จในการเป็น entrepreneur หรือเจ้าของกิจการเจ้าของชีวิตตัวเองแล้วถ้าคุณจะมีคู่คู่ของคุณจะเป็นคนที่เก่งฉลาด มีวุฒิภาวะคุณอาจจะเคยดูไพ่ดูดวงว่าคุณมีคู่ยากแต่แม่หมอเขาบอกว่ามันไม่ได้ยากหรอกมันเป็น rare item มันต้องรอคนที่ศีลเสมอเท่านั้นคุณแค่ทำในสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำต่อไปเพราะคุณเป็นคนที่อาจจะต้องแบกรับภาระบ้านครอบครัวหรือว่า เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยความเชื่อมั่นด้วยเป้าหมายความฝันของตัวเอง สง่างาม ไม่ toxic ไม่ดราม่าเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาอยู่กับคุณไม่ใช่คนที่แบบ ไม่เข้าใจชีวิตอะต้องเป็นคนที่เข้าใจชีวิตจริง ๆ แล้วเขาจะยอมจำนนให้คุณได้ แต่เรื่องของความร่ำรวยหน้าที่การงานแม่หมอพูดเลยจะรวยด้วยตัวเองค่ะ จะมั่งคั่งด้วยธุรกิจที่ทำจะร่ำรวยจากการแก้ปัญหา จากการมีบริวาร จากการช่วยเหลือผู้คน ยิ่งช่วยคุณยิ่ง strong ยิ่งสง่างาม เพราะนี่คือ life purpose ของคุณ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณวันนี้